คราวนี้ทำเอาสาวๆอกหักแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่พระเอกหนุ่มไบร์ท นรภัทรนะคะ ถูกจับตามองว่าเปิดตัวแฟนสาวนอกวงการหรือเปล่า ล่าสุดไบรท์ออกมายอมรับแบบแมนๆเลยนะคะ ว่าก็ไม่ได้ปิดบังค่ะ ออกมายอมรับแบบแมนๆนะคะ หลังนักแสดงหนุ่มไบรท์ นรภัทรถูกจับตามองว่ากำลังซุ่มคบกับสาวสวยแก้มป่องนอกวงการอยู่ เพราะว่ามีภาพสถานที่เที่ยวกินข้าวเป็นที่เดียวกันอยู่หลายครั้งค่ะ จนแฟนคลับสงสัยเลยว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะคบกันจริงๆ ล่าสุดเจ้าตัวยอมรับนะคะว่าก็ได้คุยกับสาวแก้มป่องนอกวงการมาได้สี่เดือนแล้วล่ะค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้ปิดบังเรื่องรักอยู่แล้ว พร้อมกับยืนยันว่าคุยกับคนนี้แค่คนเดียว ส่วนตัวก็ไม่อยากจะโกหกแฟนๆ แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆที่รักเขาจะรับได้ค่ะ
คนก็จับตามองน้องน้องก็ ก็ก็ก็ไม่มีอะไรอ่ะก็เป็นเอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้ลันลาลันลาเหมือนสมัยก่อนที่แบบไปเที่ยวไปเรื่อยๆแล้วเราก็ สถานะอาจจะยังไม่ได้ไปไหนไกลแต่ว่าตอนนี้ก็โฟกัสแค่คนเดียวคือผมไม่เปิดแต่ผมก็ไม่ปิดอ่ะเข้าใจไหมคือมันมันก็ค่อยๆศึกษากันไปดูกันไปเพราะว่าบางทีคู่รักเปิดตัวเอิดกระเลิกเลิกกันทีก็เป็นข่าวทำอะไรก็เป็นข่าวผมก็ไม่รู้สึกว่าเราไม่มีปัญหาหรอกเราทำงานตรงนี้แต่อีกคนนึงอ่ะมันจะแบบมันเสียเขาด้วยไงที่เรื่องของมันแบบ มันมันเป็นข่าวแล้วมันอยู่ในเน็ตตลอดไปว่าคบคนนั้นมาแล้วก็เลิกคบคนนี้มาแล้วก็เลิกมันก็ไม่ทำให้ผู้หญิงดูดีอะไรเงี้ยผมก็ว่าไม่เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิดใครขยันหาหน่อยก็รู้อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้ปิดบังอะไร